สวัสดีครับ ผม Oil Beyondcmproperty ครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาชมคอนโดใกล้สนามบินฮะแล้วไม่ใช่ใกล้ธรรมดานะครับ ใกล้มากๆเลยชนิดที่ว่ากระซิบรักกับแอร์โฮสเตสได้เลยเลยครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ ทำเลที่ตั้งของคอนโดนี้นะครับใกล้กับบิ๊กซีแม่เหียห้างโรบินสันครับและที่สำคัญเลยอ่ะคือใกล้สนามบินมากๆครับใครที่ต้องใช้ชีวิตใกล้กับสนามบินนะครับหรือต้องเดินทางไปสนามบินบ่อยๆเนี่ยคอนโดนี้ตอบโจทย์มากๆครับและส่วนกลางของเขาเนี่ยดีมากๆฮะมีฟิตเนสให้มีร้านอาหารตามสั่งครับร้านทำผมรวมถึงที่จอดรถที่เยอะมากๆครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยฮะ มาถึงในห้องนะครับ ห้องนี้เนี่ยขนาด 34 ตารางเมตรครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะ แค่ 34 ตารางเมตรของห้องนี้เนี่ย แต่ว่าทุกส่วนของห้องนี้โอ้โหใช้งานได้หมดเลยครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มตู้รองเท้าได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากให้ห้องมันเกะกะหรือว่ารกเนี่ย เราก็ถอดรองเท้าไว้โซนนี้ได้เลย อาจจะเป็นชั้นรองเท้าเล็กๆ ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นโต๊ะอาหารครับที่แบบสวยมากๆเลย มีโคมไฟให้ด้วยเหมาะกับการดินเนอร์นะครับหรือใครกำลังจีบสาวอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยชวนมาอย่างเงี้ยตรงนี้ก็เป็นมุมที่ดีเลยเลยครับเป็นมุมที่คลาสสิกมากๆถัดมานะครับตรงนี้เนี่ยเป็น temper ครัวครับ top ด้วยหินอ่อนฮะคือความที่มันเป็นหินอ่อนเนี่ยมันจะใช้ทนทานมากครับแล้วก็เวลาการใช้งานเนี่ยยาวนานจริงๆครับไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจของ top หินอ่อนนะฮะมันจะไม่ซึมน้ำครับเพราะว่าถ้า top เนี่ยมันซึมน้ำเนี่ยมันจะเป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคครับซึ่งตรงนี้เนี่ยปลอดภัยแน่นอนฮะซึ่งครัวตรงนี้นะครับเขาตั้งใจที่จะ built-in ตู้ข้างบนเนี่ยให้แบบสบายตาครับแล้วก็ใช้งานได้เยอะมากๆครับเก็บของได้เยอะมากๆเลยแต่ว่ามันดูไม่เกะกะไม่รกสายตาฮะซึ่งฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับหรือว่าเป็นไมโครเวฟอย่างเงี้ยเวลาเราหิวข้าวตอนกลางคืนเนี่ยแนะนำเลยนะฮะข้าวอาจจะเป็นข้าวแช่แข็งเอาไว้ในตู้เย็นมาอุ่นที่ไมโครเวฟตรงนี้นะครับทำครัวเบาๆตรงนี้ ยามเที่ยงคืนเนี่ยมีความสุขแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันครับ โซนนี้ผมชอบมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นโซน living ครับคือเราใช้รับแขกได้นะหรือว่าเราจะใช้พักผ่อน แบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนอนดู Netflix สบายๆตรงโซฟานี้นะครับโอ้โหนั่งตรงเนี้ยสบายมากๆฮะแล้วที่สำคัญนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครทำ work from home นะฮะอาจจะเพิ่ม โต๊ะทำงานตรงนี้แล้วก็วิวตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าโล่งโปร่งสบายมากครับเป็นวิวที่หันออกจากฝั่งที่ไม่ใช่มุมตึกอ่ะมันไม่ใช่วิวตึกมันเป็นวิวท้องฟ้า สบายๆนะครับโอ้โหถ้าทำงานเหนื่อยๆตรงนี้นะฮะเวลา work from home อย่างเงี้ยพักสายตาด้วยวิวสบายๆแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า work แน่นอนครับ ตรงนี้นะฮะยังสามารถที่จะเป็นจุดกิจกรรมของเพื่อนๆของเราได้นะครับเช่นถ้าใครชอบปาร์ตี้สังสรรค์ตรงนี้ก็น่าจะเป็นมุม drink ที่ดีเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันครับห้องนอนของห้องนี้เนี่ยเขา แบ่งแยกโซนได้อย่างชัดเจนครับมีการกั้นห้องนอนเนี่ยแบ่งแยกออกจากห้องรับแขกเลยนะครับ เข้ามานะฮะ มันเหมือนจะพอว่าห้อง 34 ตารางเมตรเนี่ยมันเหมือนจะเล็กนะแต่บริเวณห้องนอนเนี่ยเขากั้นให้แบบพอดีมากๆครับตู้เสื้อผ้าคือใหญ่มากนะฮะก็ยังใส่ได้มีโต๊ะเครื่องแป้งให้อีกแล้วก็เตียงขนาด5ฟุตครับซึ่งผมยืนอยู่ตรงเนี้ยก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้คับแคบอะไรเลยคือนอนได้สบายๆครับเป็นได้นอนโชว์เลย ก็คือเนี่ยโอ้โหใช้ชีวิต2คนก็ได้นะครับแบบนี้เลยนะฮะ ดีจริงๆครับห้องนี้กว้างมากแล้วก็เขาจัดสรรสเปซได้ดีจริงๆฮะ และห้องนี้นะครับเห็นแบบนี้นะครับมีแอร์ให้ถึง2ตัวครับก็คือในโซนห้องนอนเนี่ยไม่ได้ใช้แอร์ร่วมกับด้านนอกนะฮะจะมีแอร์ให้เฉพาะห้องนอนเลยแล้วก็ส่วนโซนห้องรับแขกเนี่ยก็จะมีแอร์ให้อีก1ตัวครับห้องน้ำของห้องนี้นะครับจะอยู่ตรงระเบียงครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซักผ้าตรงนี้ตากผ้าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือห้องน้ำเนี่ยอยู่ข้างนอกข้อดีของการที่ห้องน้ำอยู่ข้างนอกครับเวลามีแมงสาบหรือแบบสัตว์ที่เราไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำเนี่ยมันแฝงเข้ามาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเวลามัน แอบเข้ามามันก็จะออกไปทางด้านนอกเลยมันดีมากๆครับเพราะว่าถ้าห้องน้ำติดกับห้องนอนในคอนโดเนี่ยบางทีแมลงสาบเข้าห้องนอนเนี่ยนอนไม่ได้นะครับอย่างผมกลัวแมลงสาบมากๆเลยแล้วห้องน้ำห้องนี้นะครับขนาดกำลังพอดีครับมี rain shower ให้ตกแต่งเรียบหรูครับสบายตาและขนาดกำลังพอดีเลยแหละครับ โอเคครับผมก็พาทุกคนมาชมทุกส่วนของห้องนี้กันแล้วนะครับด้วยห้องนี้เนี่ยเขาจัด space แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยได้อย่างลงตัวครับไม่รกตาไม่เกะกะตาแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยฮะที่สำคัญคือเขาแบ่งแยกโซนห้องนอนเนี่ยได้แบบชัดเจนมากๆครับใครที่ชอบแบบนี้นะฮะตอบโจทย์แน่นอนและบริเวณห้องรับแขกเนี่ยหรือว่าโซน living เนี่ยเรายังสามารถทำเป็น work from home ได้ครับใครที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับห้องเยอะๆเนี่ยห้องนี้ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับราคาค่าตัวของห้องนี้ครับ 1,400,000 บาทฮะแล้วคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปชมบ้านหรูหลังไหนกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ